Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ ไกลดัน been around the whole wide world จะมีบ้างไหมล่ะใครสักคนดาวออกมา step into my world. If you really wanna be my lover, three words eight letters, say it, I love you. ทำไมต้องน่ารักขอเพียงแค่ผมบลอนด์ไว้ก่อน เวลาผมพูดอะไรก็ตามคุณก็แค่งอนไว้ก่อน right? You got my back, show me that ไม่ว่าตอนไหน I've been dreaming of you tonight บนฟากฟ้าฉันมองดูว่าตอนนี้เธออยู่ไหนถ้ามีจริงก็คงดี ฉันยังรอเธอตรงนี้โปรดช่วยมาบรรเทาใจของฉันไปเธอช่วยบอกฉันทีว่าคนจะทำฉันได้ ตอนนี้มันรู้สึกว่าเริ่มที่จะไม่มั่นใจทุกครั้งที่หันไป ผู้คนก็เปลี่ยนผันไป Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ คือกลายว่าทุกๆอย่างเปลี่ยนเป็นสีเทาเดินบนไปทุกๆทางแต่ก็กลับมาที่เก่าเหมือนเดิมในทุกๆเช้าที่ตื่นมา มองหาความรักที่ใครสักคนพร้อมจะหยิบยื่นมา ใครสักคนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ต้องมีมากมายแค่เป็นคนดีและยิ้มง่าย Come on baby girl, just give me a chance. Sometimes I feel like walking in the rain, trying to wash away the pain. No, I ain't got no Range Rover, I'm just a thug thug soldier, that's what I show ya. บางคนก็เฝ้ามองหาแต่ความรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปและความรักของฉันล่ะมันอยู่แห่งหนใด So who in the hell care ใครจะสนใจ Believe me when I told you that I need a girl มันก็คงเหมือนที่ทุกๆคน I wanna be a thug uh. Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หา
Yeah.
ให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ
K K. Let's go. I need a girl who can be with me all day, all night ว่าจะได้กับพี่ Yeah. Anything you need, let me know. รักเธอแทบตายเหมือน Stitch กับ Lilo ผมเป็นผู้ชายธรรมดาจิบลิโพและไม่ติดหรูผมไม่นั่งหรอก limo เราจะนั่งอยู่ชายหาดซิปเลียวและขับรถชมเมืองอยู่บนฟีโน Yeah นั่นใช่คุณหรือเปล่าผมตามหาเนื้อคู่นั่นใช่คุณหรือเปล่า Yeah ฮะต้องทำบุญหรือเปล่า ถึงจะได้คบคุณผมต้องมีทุนหรือเปล่า Yeah ฮะแค่ต้องการคนมาแคร์กัน แชร์กันแคร์กันเรามาดูแลกัน ไม่ใช่นักร้องเกาหลี ไม่ใช่แต่อย่างถ้าน้องคบกับพี่รับรองไม่มีแปรผัน ก็แค่ผู้ชายละล้าจะสละโสด ผมไม่ได้เลวต่ำช้าเหมือนกับนักโทษอยากได้อะไรจัดให้ไม่มีขัดใจ ใช่คุณ do it big เอลซิกจัดไป
ฉันเพียงต้องการแค่ใครสักคนที่จะเข้าใจ แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าลงครั้งใด ก็ยังเฝ้ารอ Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ no matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ Girl ไม่จำเป็นว่าเธอต้องสวยเลิศเลอ No matter what you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ What you're wearing ขอแค่เพียงได้เจอ Girl I done been around the whole wide world และต่อให้หาให้ตายมันก็ยังหาไม่เจอ